น้ำมนต์
เทียน ทำไมสภาพแกเป็นแบบเนี้ย เมื่อวานเจอกันแกก็ยังดีๆอยู่เลย
ฉันมีเรื่องมานิดหน่อยอะ ไปคุยต่อกันในบ้านแกดีกว่า
ตกลงเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่ รีบเล่าให้ฉันฟังเดี๋ยวนี้เลยนะเทียน
ก็ ตอนที่ฉันกำลังเดินกลับบ้านอะ อยู่ๆมีโจรที่ไหนก็ไม่รู้อะจะมาปล้นฉัน ฉันก็เลยมีเรื่องกับมันนิดหน่อย แต่โชคดีนะ มีคนผ่านมาพอดี พวกโจรมันก็เลยหนีไปอะ
นั่นไง ฉันเคยเตือนแกแล้วใช่ไหมว่าซอยบ้านแกเนี่ยมันเปลี่ยว เวลาจะไปไหนมาไหนก็ให้ขับรถ ไม่ใช่เดินไปคนเดียวแบบนี้
โอเค เข้าใจแล้ว แต่น้ำมนต์ ฉันรู้สึกไม่ดีเลยอะ หรือว่าฉันจะดวงซวย เหมือนที่หมอดูคนนั้นบอกจริงๆ
หมอดู อ๋อ หมอดูที่ทักแกที่ตลาดใช่ไหม
ใช่ ฉันว่านะ ฉันต้องมีเคราะห์แน่เลย แกดูดิ 2-3 วันที่ผ่านมา ฉันเจอแต่เรื่องซวยๆ
ไม่มีอะไรหรอกนะแก ฉันว่ามันก็แค่บังเอิญนั่นแหละ แกอย่าคิดมากเลยนะ เทียน แกเป็นอะไรมากไหมเนี่ย ฉันได้ข่าวว่าแกตกบันไดอ่ะ
ก็เจ็บแขนนิดหน่อยอะแต่ก็ดีขึ้นมากแล้วนะ น้ำมนต์ ฉันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับฉันอะ มันไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญแล้วอะ
งั้นวันนี้ไปทำบุญไหม ฉันว่างพอดีอ่ะ เดี๋ยวฉันพาไปเอง
ฉันเพิ่งไปทำบุญมาเมื่อเช้านี้เอง พอกลับจากทำบุญ ฉันก็ตกบันไดลงมาเลยเนี่ย เออ น้ำมนต์ ฉันมีที่ที่หนึ่งที่อยากไปอ่ะ แกไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหม
ที่ไหนอ่ะ อย่าบอกนะ ว่า หมอดูที่ทักแกที่ตลาดอ่ะ
ไม่ใช่ แต่เป็นบ้านหมอดูอีกคนนึงต่างหาก
ที่เนี่ยเหรอ บ้านแม่หมอที่แกบอกอะ ทำไมบ้านมันดูเงียบขนาดนี้อะ แกมาผิดบ้านปะเนี่ย
ไม่ผิดหรอก ฉันถามพี่ที่ทำงานมาแล้ว ที่นี่แหละ เข้าไปข้างในกันเถอะ
พวกคุณเป็นใคร มาทำอะไรกันที่นี่
ฉันมาหาเจ้าของบ้านหลังนี้อ่ะ คุณใช่เจ้าของบ้านหลังนี้หรือเปล่า
ฉันมาหาแม่หมอทิวานะคะ ไม่ทราบว่าที่นี่ใช่บ้านแม่หมอทิวาหรือเปล่าคะ
แล้วพวกคุณเป็นใคร มาหาแม่หมอมีอะไรหรือเปล่า
ฉันชื่อเทียนนะคะ ส่วนเนี่ยน้ำมนต์เพื่อนฉันเอง พอดีว่าช่วงเนี้ย ฉันดวงไม่ค่อยดีเลยอะค่ะ เลยอยากดูดวงกับแม่หมอทิวา
ตอนนี้คุณก็รู้จักเราสองคนแล้ว คุณก็ควรที่จะแนะนำตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วสรุปว่า นี่ใช่บ้านแม่หมอทิวาอะไรนั่นหรือเปล่า
ใช่ ที่นี่คือบ้านแม่หมอทิวา แล้วฉันก็คือแม่หมอทิวา
แก ฉันว่า แกโดนหลอกแล้วมั้ง ผู้หญิงคนนี้ดูเด็กมากเลยนะ แถมท่าทางก็ไม่เหมือนแม่หมอเลยสักนิด
ถ้าไม่นับถือกันเนี่ย ก็กลับไปซะ ฉันดูดวงให้เฉพาะคนที่นับถือฉันเท่านั้น
เดี๋ยวก่อนค่ะแม่หมอ ฉันต้องขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วยนะคะ ที่ฉันมาที่เนี่ยเพราะฉันอยากดูดวงกับแม่หมอจริงๆ แม่หมอช่วยดูดวงให้ฉันด้วยเถอะนะคะ น้ำมนต์ แกรีบขอโทษแม่หมอเลยนะ
ขอโทษนะคะ ที่ฉันพูดแบบนั้นไปอะ แม่หมอช่วยดูดวงให้เพื่อนฉันด้วยนะคะ
ช่างมันเถอะ ฉันขอถามคุณเพื่อความแน่ใจอีกครั้งนะ คุณอยากดูดวงกับฉันจริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฉันอยากดูดวงกับแม่หมอจริงๆ
งั้นก็ตามมา
ไปเร็ว
ยื่นมือมา หลับตาลง ตั้งจิตให้สงบ ถ้าฉันไม่สั่ง ห้ามลืมตาเด็ดขาด ลืมตาได้ คุณใกล้จะอายุ25แล้วใช่ไหม
เออใช่ค่ะ เดือนหน้าก็อายุครบ25พอดี
เหตุการณ์ช่วงนี้ มันเป็นแค่ช่วงเบญจเพสเท่านั้น ไม่มีอะไรหรอก คุณสบายใจได้เลย แต่หลังจากนี้ คุณจะเจอเคราะห์ใหญ่
จะเกิดอะไรขึ้นกับฉันเหรอคะ แล้วมันมีทางแก้ไขหรือเปล่า
ทางแก้ไขมันก็มี แต่ไม่ได้จะทำกันได้ง่ายๆ งั้นช่วงนี้คุณจะออกไปไหนมาไหน ก็ระวังตัวไว้หน่อยละกัน
ได้ค่ะ ขอบคุณแม่หมอมากเลยนะคะ นี่ค่าครูค่ะ
มาวางเลย
ขอบคุณแม่หมออีกครั้งนะคะ งั้นฉันกับเพื่อนไม่รบกวนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะแม่หมอ
เดี๋ยวก่อน
แม่หมอมีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณออกไปก่อนได้เลย ส่วนเพื่อนของคุณ นั่งอยู่ตรงนี้ก่อน
มีเรื่องอะไรกับฉันหรือเปล่าคะแม่หมอ
นำสายสิญจน์เส้นนี้ไปผูกให้เพื่อนของคุณ คุณต้องเป็นคนผูกให้เท่านั้น ห้ามให้คนอื่นผูกให้เด็ดขาด และบอกกับเขาด้วย ว่าห้ามถอดสายสิญจน์เส้นนี้เด็ดขาด ส่วนเส้นนี้ คุณเอาเก็บไว้ที่ตัวได้เลย
ขอบคุณนะคะ ฉันขอตัวก่อนนะ
หลังจากนี้ ระวังตัวไว้ด้วย
แม่หมอพูดอะไรกับแกอะน้ำมนต์
ไม่มีอะไรหรอก ยื่นข้อมือมา เดี๋ยวฉันผูกแขนให้
อืม แม่หมอให้แกมาเหรอ
ใช่ แล้วอันเนี้ย แกห้ามถอดเด็ดขาดเลยนะ ไปะกลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน
น้ำมนต์ น้ำมนต์
อ้าวคิม มีอะไรหรือเปล่ามาหาเราถึงที่บ้านเลย
เทียนอยู่ที่นี่เปล่า
เทียนเหรอ ไม่อยู่นะ มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า
เธอโกหก เทียนอยู่ที่นี่ใช่ไหม เทียน เทียน ฉันรู้ว่าเธออยู่ที่นี่ ออกมาหาฉันอยู่นี่เลยนะ เทียน
คิม หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันก็บอกไปแล้วไงว่าเทียนไม่ได้อยู่ที่นี่ เทียนเขาก็ต้องอยู่บ้านของเขาสิ
โกหก ฉันไปหาเทียนที่บ้านมาแล้ว แล้วเขาก็ไม่อยู่บ้าน ฉันรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่
นี่คิม เทียนไม่ได้อยู่ที่นี่ ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าคิมกับเทียนมีปัญหาอะไรกัน แต่ว่าเทียนไม่ได้อยู่ที่นี่ คิมกลับบ้านไปได้แล้ว
เพราะแก เทียนถึงบอกเลิกฉัน ที่ทั้งหมดมันเป็นแบบนี้ มันก็เป็นเพราะแก แกจำคำฉันไว้นะ ฉันไม่ยอมปล่อยให้แกสองคนได้รักกันแน่ จำไว้